สวัสดีค่ะ
เพลงอะไรนี่ธรณีเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
ประกอบละครเรื่องธรณีนี่นี้ใครครองค่ะ
ให้รักมันโตในใจค่ะ
อะไรนะ
ให้รักมันโตในใจค่ะ
ภาษาไทยค่ะ
ให้รักมันโตในใจ
โอเคค่ะ มาฟัง พี่เค้กแล้วก็น้องจุ๊กผีร้องนะคะ
one two one two three
two three four five six seven eight
<laughs> ร้องแล้วอ่ะเดี๋ยว แอบมองทุกวัน แอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหน ก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อน
ก็พอเข้าใจไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหน
ก็พอรู้
ก็ <laughs> ก็พอรู้อยู่เต็มหัวใจ
ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว ให้ความรัก มันเติบโตในใจ
ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป
แม่ไม่เคย <laughs> เอาไว้ โอ๊ยเราได้ไหม